กลุ่มที่เสียผลประโยชน์คิดแต่ประโยชน์ส่วนตนของตนเอง ไม่เคยคิดถึงส่วนรวม แถมยังมีแผนชั่วร้ายที่ไม่นึกถึงความรู้สึกของผู้อื่นและก็ความเสียหายที่จะเกิดขึ้น แต่ผลกรรมมันก็สนองทำให้พวกเขาทุกข์ทรมานอย่างที่สุด ผลกรรมจะตอบสนองเขาอย่างไร ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันค่ะ ที่ตำบลหนองกลางดงจังหวัดเพชรบูรณ์ ชาวบ้านส่วนใหญ่ทำไร่อ้อยเป็นอาชีพหลักมาหลายอาชีพอายุคน ทุกปีเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว ชาวไร่ก็จะใช้วิธีเผาอ้อยก่อนตัด เพราะไฟจะเผาใบแห้งแล้วก็หญ้าที่ขึ้นแซม ทำให้เหลือแต่ลำต้นอ้อยที่ดูสะอาด คนงานก็ไม่ต้องเหนื่อยกับการลอกใบทีละต้น อีกทั้งยังทำให้รอบในการปลูกต่อไปสะดวกมากยิ่งขึ้น แต่การเผาอ้อยก็สร้างปัญหาใหญ่ ช่วงปลายปีถึงต้นปี ลมหนาวพัดผ่าน ท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยหมอกควัน แต่ก็ไม่ใช่หมอกจากธรรมชาติ กลับเป็นหมอกควันมาจากไร่อ้อยที่ลอยคุ้งไปทั่ว บางวันหนาทึบจนมองแทบไม่เห็นถนน ควันพวกนี้ทำให้เด็กและก็ผู้สูงอายุมีปัญหาทางเดินหายใจ คนที่ขับรถไปตลาดหรือว่าไปโรงเรียนก็ต้องระวังอุบัติเหตุ จากทัศนวิสัยที่ลดลง ผู้ใหญ่บ้านชำนาญซึ่งได้รับเลือกให้ดูแลหมู่บ้านมาสองสมัย เห็นปัญหานี้มาตลอดทุกปี เจ้าหน้าที่อำเภอก็ลงมาตักเตือน บางครั้งถึงขั้นจับปรับ แต่ก็ไม่มีใครหยุดเผาสักที ปีนี้อำเภอประกาศชัดเจน ห้ามเผาอ้อยก่อนตัดเด็ดขาด ฝ่าฝืนคือปรับสูงสุด และอาจถูกตัดสิทธิ์รับเงินสนับสนุนจากรัฐ วันประชุมหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านชำนาญก็ยืนกลางลานวัด พี่น้อง เราอยู่กับอ้อยมากี่รุ่นแล้ว ตอนเด็กๆผมก็เห็นพ่อแม่เผาอ้อย แต่เมื่อก่อนบ้านเรายังไม่มีคนเยอะ ไม่มีถนน ไม่มีโรงเรียน เดี๋ยวนี้พวกเราเห็นแล้วว่าควันไฟมันทำให้เด็กๆไอ จนแทบหายใจไม่ออก คนแก่ๆก็เดินออกจากบ้านยังลำบาก ถ้าพวกเรายังเผา อำเภอจะเข้มงวดกว่านี้ แล้วเงินช่วยจากการพัฒนาหมู่บ้านก็จะตัดออกไป เสียงฮือฮาดังขึ้นในกลุ่มชาวบ้าน หลายคนก็เริ่มบ่นว่า ถ้าไม่เผาจะให้ตัดยังไง ชาวบ้านบางคนก็แย้งว่า จ้างคนลอกใบก็แพง จะให้ทำยังไงล่ะ ผู้ใหญ่บ้านชำนาญถอนหายใจ ผมเข้าใจพวกเรานะ แต่อำเภอเขาจะลงมาดูทุกสัปดาห์ ถ้าใครเผาแล้วก็ถูกจับได้ นอกจากเสียค่าปรับแล้ว ยังไม่ได้ขายอ้อยเข้าโรงงานอีกด้วยซ้ำ เขาจะตรวจเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ชาวบ้านก็เริ่มนั่งนิ่งเงียบ คนแก่บางคนก็พยักหน้าเห็นด้วย พอปีที่แล้วมีบ้านหนึ่งโดนปรับหลายหมื่น พอเผาอ้อยจนควันฟุ้งเข้าไปถึงตลาด คนในหมู่บ้านเองก็เริ่มเอือมระอากับปัญหานี้เช่นกัน แต่ชาวไร่บางกลุ่มก็ยังคิดลักลอบเผาในเวลากลางคืน เมื่อประกาศห้ามเผาถูกประกาศอย่างเป็นทางการ คำถามจึงเกิดขึ้น แล้วชาวบ้านจะทำอย่างไรกับไร่อ้อยของพวกเขา หลังจากที่มีประกาศห้ามเผาอ้อย ชาวบ้านก็พากันต่างวิตกกังวล ว่าการเก็บเกี่ยวจะล่าช้า แล้วก็ใช้แรงงานมากขึ้น แต่เพียงไม่นาน ผู้ใหญ่บ้านชำนาญก็จัดการนำรถตัดอ้อย รถพ่วง มาจอดที่ลานกว้างกลางหมู่บ้าน ปีนี้เราจะใช้เครื่องจักรช่วยกันตัดอ้อย ผู้ใหญ่บ้านประกาศเสียงดังขณะยืนอยู่ที่ข้างรถตัดอ้อยคันสีแดงคันใหญ่ที่เพิ่งถูกนำเข้ามา มันเป็นรถตัดอ้อยระบบไฮดรอลิกที่สามารถดูดแล้วก็หั่นอ้อยมาเป็นท่อนๆได้ในอันรวดเร็ว พร้อมกันนั้นก็ยังมีรถพ่วงอีกสองคันมารอรับอ้อยเพื่อขนส่งไปยังโรงงานโดยตรง รถคันนี้ผมใช้เงินจากกองทุนหมู่บ้านแล้วก็ลงทุนส่วนตัวซื้อมา เราจะให้เช่าในราคาถูกกว่าค่าแรงคนงาน และมันก็ตัดอ้อยได้เร็วกว่าแรงงานของคนแน่นอน ไม่ต้องไปเผาไม่ต้องไปเสียเวลาลอกใบ หลายคนก็เริ่มพยักหน้าตาม บางคนเห็นรถตัดอ้อยก็สนใจ เพราะรู้ดีว่าการจ้างคนตัดอ้อยทีละต้นมันกินแรงแล้วก็ใช้เวลามาก หากมีรถตัดอ้อยก็น่าจะช่วยให้ทำงานเสร็จเร็วขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเสียงกระซิบกระซาบก็ดังขึ้นในกลุ่มชาวบ้านบางคน ไอ้ผู้ใหญ่นี่มันฉลาด ตอนแรกก็ประกาศห้ามเผา ทีนี้ก็เอารถตัดอ้อยของตัวเองมาหากินจากพวกเรา ใช่ ตอนแรกก็บอกให้ใช้แรงงานคนอยู่ พอห้ามเผาปุ๊บก็ออกรถตัดซะเอง เผลอๆนี่นะเป็นแผนร้ายของมันตั้งแต่ทีแรกหรือเปล่า ห้ามพวกเราทำแบบเดิมแล้วก็ให้พวกเรามาเสียเงินจ้างพวกมันแทน ความไม่ไว้วางใจเริ่มแพร่กระจาย ชาวบ้านบางกลุ่มไม่พอใจ เพราะพวกเขาคิดว่าผู้ใหญ่บ้านชำนาญอาจจะจงใจห้ามเผาอ้อย เพื่อให้ชาวบ้านต้องมาใช้บริการรถตัดของตนเอง ในขณะที่บางคนเริ่มสงสัยอยู่นั้น ก็มีบางคนมองในแง่ดี แต่ถ้ามันช่วยทำให้เราตัดอ้อยเร็วขึ้น แล้วก็ได้ราคาดีขึ้นนะ ไม่ต้องมานั่งกลัวโดนปรับด้วย แต่ความคิดที่แตกต่างออกไปทั้งสองฝ่ายกำลังจะทำให้เกิดรอยร้าวในหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านชำนาญกำลังช่วยเหลือชาวบ้านจริงๆ หรือว่าเขากำลังวางแผนหาผลประโยชน์จากกฎห้ามเผาอ้อยกันแน่ หลังจากที่ข่าวแพร่สะพัดว่าผู้ใหญ่บ้านชำนาญอาจจะฉวยโอกาสหาผลประโยชน์จากการห้ามเผาอ้อย ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่หวังดีก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ ในค่ำวันหนึ่ง ชาวบ้านกลุ่มนี้ก็พากันมาพบผู้ใหญ่บ้านที่บ้านพัก ผู้ใหญ่ เราเห็นว่าผู้ใหญ่บ้านทำเพื่อหมู่บ้านจริงๆ แต่ช่วงนี้ได้ยินชาวบ้านบางคนบ่นกันหนัก ว่าผู้ใหญ่ห้ามเผาอ้อยเพื่อที่จะให้พวกเรามาจ้างรถของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ชำนาญก็ถอนหายใจ สีหน้าก็เคร่งเครียด เขาไม่เคยคิดเลยว่าการพยายามช่วยให้ชาวบ้านมีทางเลือกที่ดีกว่า จะกลับทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจ แล้วพวกเขาคิดยังไงกันอีก ผู้ใหญ่บ้านก็ถามกลับ บางคนก็บอกว่าถ้าจ้างรถตัดอ้อยแบบนี้ สู้เผาอ้อยแบบแอบๆตอนกลางคืนยังจะดีกว่า ถึงจะเสี่ยงโดนจับแต่ก็คุ้มกว่าเสียแรงค่าตัดรถแพงๆ คำพูดนี้ทำให้ผู้ใหญ่บ้านชำนาญคิดหนัก หากชาวบ้านยังคิดลักลอบเผา ปัญหาก็จะไม่จบ และหมู่บ้านอาจจะต้องเผชิญกับบทลงโทษจากอำเภอ เช้าวันรุ่งขึ้น ผู้ใหญ่บ้านจึงเรียกประชุมชาวบ้านอีกครั้งที่ศาลากลางหมู่บ้าน รถอ้อยและก็รถตัดพ่วงจอดอยู่ด้านหลัง ท่ามกลางเสียงกระซิบกระซาบของชาวบ้านที่ยังไม่แน่ใจว่า ผู้ใหญ่บ้านจะพูดอะไร พี่น้อง ผมได้ยินเสียงบ่นกันว่าค่าใช้จ่ายค่าตัดอ้อยแพงไป ผมไม่อยากให้ใครต้องมาลำบาก ไม่อยากให้พวกเราคิดไปกันเองว่าผมมาหาผลประโยชน์จากเรื่องนี้ ชาวบ้านก็เงียบลงแล้วก็ฟังอย่างตั้งใจ เอาละ ผมเลยจะตัดสินใจลดค่าตัดอ้อยลง จากเดิมที่คิดไร่ละห้าร้อยผมก็จะเหลือแค่สามร้อยบาท ส่วนค่าขนส่งอ้อยไปโรงงาน ผมลดจากคันละแปดร้อยเหลือหกร้อยบาท ถูกกว่าหมู่บ้านอื่นแน่นอน เสียงฮือฮาดังขึ้นทันที หลายคนก็เริ่มหันมามองหน้ากัน บางคนก็เริ่มยิ้มออก เพราะนี่หมายความว่าต้นทุนของพวกเขาจะต้องลดลงมาก ผู้ใหญ่บ้านชำนาญมองหน้าชาวบ้านก่อนที่จะพูดต่อว่า ผมไม่อยากเอาเปรียบใคร ผมอยากให้พวกเราอยู่ด้วยกันแบบสบายใจ เราต้องช่วยกัน ถ้าเราไม่เผาอ้อยก็ไม่โดนปรับ แล้วยังมีรถตัดอ้อยช่วยพวกเราแบบราคาถูก ผมว่ามันก็แฟร์อยู่นะ ชาวบ้านบางคนที่เคยสงสัยก็เริ่มคลี่คลายกังวล คนที่ตั้งใจจะเผาอ้อยลักลอบกลางคืนก็เริ่มคิดใหม่ เพราะค่าใช้จ่ายในการใช้ตัดรถนั้นก็ไม่แพงเกินไป แต่ถึงแม้ผู้ใหญ่บ้านจะลดราคาแล้ว ก็ยังมีบางคนที่ไม่พอใจและคิดว่าผู้ใหญ่บ้านชำนาญต้องมีแผนอะไรบางอย่างอยู่ดี ผู้ใหญ่บ้านลดราคาเพราะต้องการช่วยเหลือ หรือเป็นเพียงแผนร้ายอีกชั้นหนึ่ง เพื่อควบคุมทุกอย่างกันแน่ แม้ว่าผู้ใหญ่บ้านชำนาญจะลดค่าตัดอ้อยลงให้ชาวบ้านสบายใจ แต่กลับมีกลุ่มหนึ่งที่ไม่พอใจ กลุ่มรับจ้างตัดอ้อยแล้วก็เผาอ้อย ก่อนหน้านี้คนเหล่านี้มีรายได้ดีจากการรับจ้างเผาอ้อยตอนกลางคืน และตัดอ้อยส่งโรงงานเป็นหลัก เมื่อมีคำสั่งห้ามเผาอ้อย พวกเขาก็เสียโอกาสทำเงินไปเกือบครึ่ง แถมพอมีรถตัดอ้อยเข้ามาแทนที่ งานรับจ้างตัดอ้อยด้วยแรงงานคนก็น้อยลงไปอีก ในช่วงค่ำวันหนึ่ง กลุ่มคนงานตัดอ้อยรุ่นเก่ามานั่งรวมตัวกันที่เพิงไม้ท้ายหมู่บ้าน พวกเขานั่งล้อมวง สูบยาเส้น สีหน้าเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ก่อนหน้านี้พวกเราตัดอ้อยแป๊บเดียว ก็ตัดง่ายได้เงินเร็ว แล้วก็ดูตอนนี้สิ ต้องมานั่งตัดใบอ้อย เหนื่อยกว่าเดิมเป็นสองเท่า ใช่ แล้วพอมีรถตัดอ้อยเข้ามา เจ้าของไร่ก็ไม่ต้องจ้างพวกเรา งานหายหมด นี่มันเป็นแผนของไอ้ผู้ใหญ่ชัดๆ แรกๆทำเป็นพูดดี ที่แท้แค่จะเอาเงินจากรถตัดของมันเอง พวกเขาเริ่มเห็นว่าถ้ายังปล่อยให้เรื่องนี้ดำเนินต่อไป พวกเขาอาจจะถูกแย่งอาชีพไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เริ่มมีการปล่อยข่าวลือเพื่อที่จะทำลายผู้ใหญ่บ้านชำนาญ มีคนแอบกระซิบบอกตามงานบุญว่า รู้หรือเปล่า ไอ้ผู้ใหญ่น่ะมันได้ค่าคอมจากโรงงานน้ำตาล ถ้าหมู่บ้านนี้ใช้รถตัดอ้อยของมัน มันได้เงินเพิ่มอีกต่อเลยละ บางคนก็ไปพูดกับเจ้าของไร่ว่า รถตัดอ้อยของผู้ใหญ่นะ ดูไปเถอะ ใช้ไปไม่กี่ก็พัง แถมตัดแล้วอ้อยก็หักเยอะ โรงงานให้ราคาต่ำกว่าใช้แรงคนอีก แล้วก็มีบางคนที่ลึกลับแอบถอดชิ้นส่วนของรถตัดอ้อย ทำให้วันรุ่งขึ้นสตาร์ทไม่ติด หรือเจอใบมีดตัดอ้อยที่ลอยเป็นบุบๆแปลกๆ พวกเขาจงใจพูดทำให้คนเฒ่าคนแก่รู้สึกว่า คนสมัยก่อนใช้แรงงานตัดอ้อย ไม่เห็นต้องพึ่งเครื่องจักรอะไร ไอ้พวกหนุ่มๆเดี๋ยวนี้มันขี้เกียจ ถึงแม้จะมีข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่ว กลับมีชาวบ้านกลุ่มใหญ่ที่เริ่มพอใจกับรถตัดอ้อย เพราะมันช่วยให้พวกเขาทำงานเสร็จขึ้นอย่างรวดเร็วจริงๆ สงครามเงียบในหมู่บ้านก็เริ่มขึ้น กลุ่มคนรับจ้างตัดอ้อยก็ต้องการกำจัดอำนาจของผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านชำนาญจะรับมือกับสถานการณ์นี้ได้อย่างไร เขาจะสามารถหยุดกระแสต่อต้านนี้ได้หรือไม่ เดือนมกรามาถึงเป็นช่วงที่ชาวบ้านเริ่มตัดอ้อยเพื่อนำส่งโรงงาน ทุกคนรู้ดีว่าหากล่าช้าอ้อยก็จะแก่เกินไป คุณภาพก็จะลดลง และราคาที่โรงงานรับซื้อก็จะต่ำลงด้วย ตั้งแต่เช้ามืดที่ศาลากลางหมู่บ้าน ชาวบ้านหลายครัวเรือนก็มาต่อแถวกันยาวเหยียด เพื่อที่จะลงคิวจ้างรถตัดอ้อยของผู้ใหญ่ชำนาญ รถตัดอ้อยทั้งสองคันของผู้ใหญ่กลายเป็นความหวังหลายคน เพราะมันช่วยทำให้พวกเขาตัดอ้อยได้เร็วขึ้น ไม่ต้องเหนื่อยมากเหมือนใช้แรงงานคน ผู้ใหญ่จองคิวที่สิบสองนะ ของผมวันที่สิบสี่ได้ไหม บ้านผมมียี่สิบไร่ ของผมก็สิบห้าไร่ ขอเป็นช่วงเช้าจะดีมากๆเลยครับ ภายในครึ่งวันรายชื่อถูกจองแน่นเอียดไปเกือบทั้งเดือน แต่ในขณะเดียวกันคนที่เสียผลประโยชน์กำลังเดือดดาล กลุ่มคนรับจ้างตัดอ้อยแบบดั้งเดิมที่เคยทำมาหากินจากการใช้แรงงานคน นั่งจับกลุ่มกันใต้ต้นไม้ใหญ่หลังวัด สายตาของพวกเขาก็เต็มไปด้วยความไม่พอใจแล้วก็ขุ่นเคือง เป็นไงล่ะ กูบอกแล้วว่าถ้าปล่อยให้มันมีรถตัดอ้อย แบบนี้เราจะไม่มีงานทำ สมัยก่อนตัดอ้อยแม่งเยอะจะตาย เดี๋ยวนี้ไม่มีใครจ้างกูเลย รถตัดมันก็ทำงานวันเดียวเสร็จ พวกกูต้องใช้แรงงานตั้งหลายคน แล้วก็ต้องหลายวัน ไม่ยุติธรรมเลยว่ะ มันตั้งใจทำให้พวกเราหมดหนทางทำมาหากินชัดๆ บางคนก็กำหมัดแน่น บางคนก็สบถออกมาด้วยความแค้นที่พุ่งขึ้นสูงสุด มึงดูสิ ชาวบ้านแห่กันไปลงชื่อกันไปหมดแล้ว แบบนี้พวกกูจะเอาอะไรกิน พวกเขาเริ่มรู้สึกหมดหนทาง เพราะรายได้ที่เคยมั่นคงจากการรับจ้างเผาแล้วก็ตัดอ้อย ก็หายไปแทบที่จะหมดสิ้น ความไม่พอใจของกลุ่มคนงานตัดอ้อยก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาเริ่มคิดคิดหาทางขัดขวางผู้ใหญ่บ้านชำนาญให้ได้ กูไม่ยอมให้มันทำให้พวกกูอดตายหรอก แผนบางอย่างค่อยๆก่อตัวขึ้นในความคิดของพวกเขา ผู้ใหญ่บ้านชำนาญนั่งอยู่ที่ใต้ถุน มือข้างหนึ่งก็ถือแก้วน้ำชา อีกข้างหนึ่งก็เคาะนิ้วลงบนโต๊ะเบาๆ สายตาก็เหม่อมองไปไกล เขารู้ดีว่าตอนนี้กลุ่มผู้ที่เสียผลประโยชน์กำลังเดือดดาล เออ พวกมันก็เป็นคนในหมู่บ้านเราแท้ๆ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ก็จะมีแต่บาดหมางกันไปเปล่าๆ ผู้ใหญ่บ้านนั่งพึมพำ ก็ไม่อยากให้เรื่องนี้บานปลาย จึงคิดหาวิธีทางออกให้กับทุกคนยังมีที่ยืน ถ้าคนพวกนั้นไม่มีงานทำไม่มีรายได้ก็ต้องแค้นเขามากขึ้นเรื่อยๆ ทางที่ดีที่สุดก็คือให้พวกเขามาทำงานด้วยกัน งั้นต้องให้ไอ้พงไปคุยดีกว่า พงเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เป็นคนที่พูดจาดี รู้จักคนในหมู่บ้านทุกซอกทุกมุม ถ้ามีใครเกลี้ยกล่อมพวกนั้นได้ก็น่าจะเป็นพงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนี่แหละ เย็นในวันนั้นพงก็เดินไปหากลุ่มรับจ้างตัดอ้อยที่กำลังนั่งจับกลุ่มคุยกันอยู่ใต้ต้นมะขามหลังวัด เพราะเขายังอยู่ในอารมณ์ที่หงุดหงิด บางคนก็พ่นควันบุหรี่ บางคนก็แคะฟันหลังจากที่กินหมาก ไอ้พงมาทำไมวะ หนึ่งในนั้นก็ถามขึ้นด้วยเสียงห้วนๆ พงก็ยิ้มบางๆแล้วก็ทิ้งตัวลงนั่งกับเสื่อ ก่อนที่จะพูดขึ้นแบบตรงไปตรงมา ผู้ใหญ่ให้กูมาคุยด้วยนะ พวกมึงก็รู้ว่าตอนนี้ไม่มีใครก็เผาอ้อยแล้ว งานรับจ้างมันก็หายไปหมด ผู้ใหญ่เขาก็อยากให้พวกมึงมาทำงานขับรถตัดอ้อยแทน จะได้มีรายได้กันต่อ บรรยากาศก็เงียบลงไปครู่หนึ่ง จากนั้นก็มีเสียงเลาะหยันขึ้นมา เฮ้อ มึงคิดว่าพวกกูจะไปเป็นลูกน้องมันเหรอวะ กูเผาอ้อยมาตั้งแต่หนุ่มๆ อยู่ๆใช่กูไปขับรถตัดอ้อยเนี่ยนะ มันใช่เรื่องของกูเหรอ มึงคิดว่ากูโง่เหรอไอ้พงษ์ที่มาให้พวกกูขับรถตัดอ้อยอ่ะ ก็แค่ให้พวกเราไปทำงานให้มันก็เท่านั้นแหละ พงษ์ก็ถอนหายใจ แล้วก็พยายามอธิบายต่อว่า มึงคิดดูนะ ถ้าพวกมึงยังดื้อยังไม่หาทางใหม่ ต่อไปไม่มีเงินกินข้าวจริงๆนะ กูไม่ได้มาหลอกให้มึงไปเป็นลูกน้องใคร แต่ถ้ามึงอยากทำงานอยากมีเงินใช้ รถตัดอ้อยมันก็คือทางออกที่ดีที่สุดในตอนนี้ แต่แทนที่เขาจะคอยตาม พวกนั้นก็ยิ่งเดือด พวกกูไม่มีทางหรอก พวกกูมีทางของพวกกูไม่ต้องมาเสนออะไรทั้งสิ้น มึงกลับไปบอกไอ้ผู้ใหญ่บ้านเลยว่าพวกกูไม่เอาด้วย มันทำให้พวกกูไม่มีที่ยืนเอง อย่ามาทำเป็นใจดีหาทางออกให้กู พงมองไปรอบๆสีหน้าของแต่ละคนเต็มไปด้วยความโกรธแค้น บางคนก็กำหมัดแน่น บางคนก็เม้มปากเหมือนพยายามที่จะข่มอารมณ์ เขารู้เลยว่าไม่มีทางเกลี้ยกล่อมได้แน่นอน สุดท้ายพงก็ถอนหายใจ ก่อนที่จะลุกขึ้นและพูดเป็นประโยคสุดท้ายว่า เอาละเอาละ ถ้าอย่างนั้นก็แล้วแต่พวกมึงกันนะ จากนั้นเขาก็เดินกลับไปหาบ้านผู้ใหญ่โดยที่ไม่รู้ว่านี่อาจจะเป็นจุดแตกหักของหมู่บ้านจริงๆ เฮ้ย ถึงคิวกูแล้วโว้ย เสียงลุงเพิ่มดังขึ้นท่ามกลางชาวบ้านที่มารวมตัวกันที่ลานหน้าบ้านของผู้ใหญ่บ้านชำนาญ วันนี้เป็นวันแรกที่รถตัดอ้อยจะเริ่มทำงาน และไร่ของลุงเพิ่มก็คือคิวแรก กูไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เห็นวันที่อ้อยกูถูกตัดโดยที่ไม่ต้องเผาก่อน ลุงเพิ่มก็พูดด้วยแววตาที่ตื่นเต้น ตอนแรกเขาก็กลัวว่าถ้าไม่เผาอ้อย อ้อยมันก็จะหักยาก แต่พอเห็นรถตัดอ้อยของผู้ใหญ่บ้านแล้วเขาก็โล่งใจ ไม่ต้องจ้างคนมาก แถมเร็วอีกต่างหาก ป้าบัวเมียของลุงเพิ่มก็พยักหน้า แบบนี้พวกเราก็ได้เงินเร็วขึ้น ชาวบ้านหลายคนที่อยู่ในคิวถัดไปก็ดีใจ พวกเขาไม่ต้องแอบเผา ไม่ต้องหลบเจ้าหน้าที่ ไม่ต้องเสี่ยงโดนปรับ และที่สำคัญที่สุดก็คือได้เงินจากโรงงานเร็วขึ้น ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งกำลังมีความสุข อีกกลุ่มหนึ่งกำลังครุ่นคิดถึงการทำลายทุกอย่าง ภายใต้ต้นไม้ใหญ่ท้ายหมู่บ้าน มีชายห้าคนนั่งล้อมกันเป็นวงเงียบๆ มีเพียงแสงไฟจากก้นบุหรี่ที่สว่างวาบขึ้นเป็นระยะ คืนนี้เราจะลุยเลยไหมวะ เสียงแหบห้าวของไอ้ศักดิ์ก็เอ่ยขึ้น มันเป็นคนที่เคยรับจ้างเผาอ้อยมาก่อน และตอนนี้มันก็แค้นผู้ใหญ่บ้านที่สุด กูไม่สนว่ะ ถ้าไม่มีงานกูก็ไม่มีเงิน ไอ้บุญก็พูดเสริมด้วยเสียงขุ่น มันแห่แหนก็ไปหาไอ้ผู้ใหญ่บ้านให้ตัดอ้อยกันหมด แล้วพวกกูล่ะ จะให้ไปตายเอาดาบหน้าอย่างนั้นเหรอ ไอ้แดงก็พ่นควันบุหรี่ก่อนที่จะพูดด้วยเสียงเย็นชาว่า งั้นก็เผาแม่งให้หมด จะได้รู้ว่าไม่มีใครใหญ่ไปกว่าพวกเรา กูเตรียมน้ำมันเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ไอ้ชาติพูดจบก็เปิดกระสอบออก ข้างในมีน้ำมันหลายขวดที่มันไปขโมยมาจากโรงงานเก็บของในไร่ เอามันไปลาดลาดให้รอบๆต้นอ้อย แล้วจุดไฟเลย ไอ้สมานพูดเสริม เผาแม่งให้หมด ทั้งรถทั้งคนทั้งอ้อย ไม่ให้มันเหลือซาก แล้วชาวบ้านล่ะ พวกมันจะอยู่เฝ้ากันไหม ไอ้ศักดิ์ถาม คิ้วแรกเป็นของไอ้ลุงเพิ่ม แกขนาดนั้นไม่มีปัญญาเฝ้าหรอกเชื่อกู ไอ้บุญก็พูดเสริมด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจ ทั้งหมดพยักหน้าพร้อมกัน คืนนี้มันจะเผาให้มอดไหม้ไปพร้อมๆกัน ท้องฟ้ายังมืดสนิท ลมหนาวก็พัดเบาๆผ่านไร่อ้อยที่ยืนต้นแน่นขนัด เสียงหรีดลิงเลไลแว่วมาเป็นระยะ แต่ที่น่าขนลุกกว่านั้นก็คือ เงาทั้งห้าคนที่กำลังก้มๆเงยๆลัดเลาะไปตามแนวอ้อย พวกมันหลบอยู่ในความมืดอย่างเงียบเชียบ ชายทั้งห้าคนแทรกตัวเข้าไปลึกพอสมควร ก่อนที่จะแยกย้ายไปตามจุดที่นัดหมาย แต่ละคนมีขวดน้ำมันติดตัว พวกมันซ่อนไฟแช็กไว้กระเป๋ากางเกง พวกมันมองหน้ากันพยักหน้าแทนคำพูด ก่อนที่จะแทรกตัวเข้าไปนั่งซุ่มในเงามืดของต้นอ้อย ไม่มีใครรู้เลยว่าพวกมันกำลังซุ่มอยู่ในความมืด แม้แต่ลมหายใจยังแทบไม่ได้ยิน ไม่นานเสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มขึ้นมาจากอีกด้านหนึ่งของไร่ รถตัดอ้อยสองคันแล่นเข้ามาอย่างมั่นคง ตามหลังด้วยรถพ่วงที่เตรียมมารับอ้อย ไฟหน้ารถก็สาดแสงวูบเข้ามาตามแนวไร่ เงาคนเดินไปมาอยู่แถวรถ ลูกน้องของผู้ใหญ่บ้านมาถึงแล้ว พวกเขาลงมาจากรถก่อนที่จะเดินดูพื้นที่เล็กน้อย ตรวจเช็คสภาพรถแล้วก็เครื่องจักร จากนั้นจึงรวมตัวกันยืนอยู่ตรงโต๊ะไม้ที่ตั้งชั่วคราวไว้ข้างไร่ คนงานหลายสิบคนก็หยิบกระติกน้ำร้อนออกมาชงกาแฟ ลงไปในแก้วพลาสติก บางคนก็มีขวดเครื่องดื่มชูกำลังอยู่ในมือ พวกเขาต้องเติมพลังก่อนที่จะเริ่มงาน ในแนวอ้อยที่ห่างไกลไปไม่กี่เมตร ชายห้าคนยังคงเงียบกริบ พวกมันซุ่มอยู่ต่ำ ไม่ขยับตัวมากนัก พวกมันกั้นหายใจแทบไม่ให้มีเสียง ในมือก็กำขวดน้ำมันแน่น ทุกคนรอเวลาจังหวะ แผนการของพวกมันก็คือราดน้ำมันรอบๆรถตัดอ้อย แล้วก็จุดไฟพร้อมกันให้ลุกลามไปทั้งรถแล้วก็ไร่ จากนั้นพวกมันก็จะออกทางด้านหลังของไร่ โดยมีทางลับที่พวกมันรู้กันอยู่ พวกมันรอคอยให้คนงานเผลอ รอให้ทุกคนเริ่มแยกย้ายไปทำงาน รอให้เวลาสุกงอมที่สุด ขณะที่คนงานกำลังพูดคุยกัน มีเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นเป็นระยะ พวกเขาไม่รู้เลยว่าขณะนี้เงามืดในไร่อ้อยกำลังขยับตัว เสียงเครื่องจักรยังคงคำรามต่อเนื่อง ใบมีดตัดอ้อยหมุนฟันต้นอ้อยอย่างเป็นจังหวะ รถพ่วงที่จอดรอรับอ้อยก็ขยับตามจังหวะการทำงานของรถตัด ลูกน้องผู้ใหญ่บ้านหลายคนก็ยืนคุมเชิงอยู่รอบๆ บางคนก็เดินดูแนวอ้อยข้างหน้า บางคนก็ยืนพักกินน้ำ ท่ามกลางความเงียบสงัด ไม่มีใครรู้เลยว่าเงาที่ซ่อนตัวอยู่ในไร่กำลังเคลื่อนไหว จู่ๆเปลวไฟก็ลุกขึ้นจากแนวอ้อยด้านหลังของรถตัดอ้อย ไม่มีควัน ไม่มีเสียงเตือนล่วงหน้า แค่เสี้ยววินาทีไฟก็ลุกพลึบขึ้นสูงเป็นเมตร แสงสีส้มแดงสาดกระทบใบหน้าคนงาน ไอร้อนก็พุ่งเข้าหาอย่างรวดเร็ว เสียงตะโกนดังขึ้นแทบจะทันที ทุกคนหันขวับไปทางต้นเพลิง คนที่ยืนอยู่ใกล้ที่สุดก็ถอยกรูดออกมาด้วยสัญชาตญาณ ก่อนที่จะวิ่งหนีออกจากแนวไร่ เปลวไฟกระโจนขึ้นอย่างดุร้าย ลามจากต้นอ้อยต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่ง คนขับรถตัดอ้อยเหยียบเบรกกระทันหัน เสียงเครื่องยนต์ดังคำรามแต่ตัวรถหยุดนิ่ง เขาเหลือบมองกระจกข้างแล้วก็เห็นเงาสะท้อนขึ้นสูง เปลวไฟพุ่งขึ้นเป็นเส้นสายจากดินฟ้า คนขับรถพ่วงเองก็เบิกตากว้าง ภาพไฟที่ลุกพรึบขึ้นมาทำให้เขาช็อกไปชั่วขณะ เขาคว้าโทรศัพท์ในกระเป๋ากางเกง มือสั่นเทากดหาผู้ใหญ่บ้านทันที เสียงตะโกนดังระงม ทุกคนรีบกระโจนออกจากแนวอ้อย บางคนตะโกนให้รีบไปบอกชาวบ้าน บางคนมองไปรอบๆด้วยความงงว่าไฟมันลุกมาได้ยังไง เป็นไปได้ยังไงวะ เผากันเหรอ ไม่มีควันขึ้นมาก่อนเลยนะเว้ย คนงานบางคนสับสน มันไม่มีสัญญาณเตือนเลย ไม่มีควัน ไม่มีกลิ่นไหม้ล่วงหน้า จู่ๆไฟมันก็ลุกขึ้นมาเฉยๆ เหมือนโดนวางเพลิง คนงานที่เหลือก็วิ่งตะเกียกตะกายวิ่งออกมาจากพื้นที่ไร่ บางคนสะดุดล้มแต่ก็ลุกขึ้นมาพยายามหนีเอาตัวรอดให้เร็วที่สุด ทุกอย่างชุลมุนวุ่นวาย เปลวไฟที่พุ่งขึ้นสูงได้กลืนกินแนวอ้อยอย่างรวดเร็ว คนงานที่เหลือก็รีบวิ่งกลับไปยังรถพ่วงและก็รถตัดอ้อย พวกเขาต้องเอารถออกให้ไวที่สุด คนขับรถพ่วงสองคันรีบเร่งเครื่อง พยายามที่จะขับออกจากไร่ แต่ด้วยขนาดของมัน รถคันใหญ่เคลื่อนตัวช้า ล้อบดไปตามดินอย่างหนัก เสียงเครื่องกระหึ่มดังก้อง ท่ามกลางเปลวไฟที่ไล่หลังมา รถตัดอ้อยคันใหญ่ที่สุดเป็นปัญหาหลัก มันไม่ใช่รถที่หมุนตัวออกง่ายๆ คนขับก็พยายามเร่งเครื่องถอยหลัง แต่พื้นที่ก็เต็มไปด้วยอ้อยที่ถูกตัดค้างเอาไว้ ล้อติดไปชั่วขณะ ต้องเร่งเครื่องอย่างหนัก เสียงโลหะเสียดสีกับดินดังขึ้น ส่วนอีกฟากหนึ่งของไร่ เงากลุ่มดำห้าคนยังซ่อนตัวอยู่แนวอ้อย พวกมันไม่ได้คาดคิดว่าไฟจะลุกเร็วขนาดนี้ ควันก็เริ่มหนาทึบขึ้นทุกที ควันดำลอยต่ำลงแผ่คลุมบริเวณรอบตัวพวกมัน ลมหายใจของพวกมันก็เริ่มติดขัด หนึ่งในนั้นขยับตัวเบาๆ พยายามหาทางออกจากไร่ แต่ด้านนอกก็ยังมีลูกน้องของผู้ใหญ่บ้านอยู่ มันต้องรอให้ลูกน้องผู้ใหญ่บ้านออกไปซะก่อน แต่เวลาผ่านไปควันก็หนาขึ้นทุกที แสบตา แสบจมูก สำลักควัน เสียงสำลักควันดังออกมาเบาๆ คนหนึ่งก็รีบใช้แขนปิดปากและก็ปิดจมูก แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก ควันก็ยังคงเล็ดลอดเข้าไปในปอดแสบไปทั่วอก อีกคนหนึ่งก็เริ่มไอหนัก หน้าแดงก่ำตาแดงฉานเพราะควัน เขาพยายามกั้นไอแต่ก็ทำไม่ได้ เสียงไอก็เริ่มดังขึ้นในความเงียบของไร่อ้อยที่ลุกเป็นไฟ ขณะที่ไฟกำลังลุกลาม คนงานของผู้ใหญ่บ้านก็ยังคงเร่งเคลื่อนย้ายรถ กลุ่มที่จุดไฟนั้นกลับติดกับดักตัวเอง หากพวกมันไม่มีทางออกไปตอนนี้ ตอนนี้ไฟลุกลามไปทั่วบริเวณไม่สามารถออกทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง ด้านหน้าก็ติดกลุ่มลูกน้องผู้ใหญ่บ้าน ด้านหลังก็ไม่สามารถออกได้เพราะไฟได้ลุกลามรอบแล้ว หากพวกมันไม่หนีไปตอนนี้ มันอาจจะไม่มีทางหนีออกอีกเลย ควันสีดำลอยคุ้งไปทั่วอ้อย เถ้าถ่านลอยกระจายในอากาศ เปลวไฟยังคงลุกโชนเป็นหย่อมๆ แม้ว่าชาวบ้านจะพยายามดับไฟกันสุดกำลัง รถดับเพลิงของหมู่บ้านมาช้าไปหลายสิบนาที เสียงเครื่องยนต์ของรถดับเพลิงก็ดังลั่น สายน้ำแรงดันสูงถูกฉีดออกไปที่กองเพลิง เสียงฟู่ของน้ำกระทบเปลวไฟดังสะท้อนก้องไร่ เมื่อไฟสงบลง ซากอ้อยไหม้เป็นสีดำสนิท ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องผงะถอยหลังก็คือ ท่ามกลางซากอ้อยที่มอดไหม้ มีร่างของคนห้าคนนอนกองรวมกันอยู่เนี่ย นอนกองรวมกันอยู่เสื้อผ้าขาดวิ่น ผิวหนังถูกไฟไหม้จนไหม้เกรียม ใบหน้าแสดงถึงความเจ็บปวดสุดขีด บางร่างเหมือนพยายามตะเกียกตะกายออกจากเปลวไฟ แต่ก็ไม่อาจหนีไปได้ มือของพวกเขาเกร็งแข็งกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ บางคนศพอยู่ในท่ากอดตัวเองราวกับว่าพยายามป้องกันความร้อน แต่ก็ไม่อาจรอดพ้นจากเงื้อมมือของไฟได้ ใครกันวะเนี่ย ชาวบ้านคนหนึ่งก็อุทานออกมา ทุกคนก็เริ่มซุบซิบ ไม่มีใครคิดมาก่อนเลยว่าจะมีคนอยู่ในไร่อ้อยตอนที่ไฟลุก พวกนี้มันคือพวกที่รับจ้างเผาอ้อยนี่วะ เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นเรื่อยๆ ชาวบ้านบางคนก็จำได้ว่าคนเหล่านี้เป็นกลุ่มคนที่เคยต่อต้านผู้ใหญ่บ้าน ไม่มีใครกล้าเข้าไปแตะศพ แต่ก็ไม่มีใครรู้เลยว่าพวกเขาติดอยู่ในไร่ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ทุกคนเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้ พวกมันคงเป็นคนจุดไฟ แต่สุดท้ายก็ต้องมาตายด้วยไฟที่ตัวเองก่อ ไฟที่ไม่ควรถูกจุด กลายเป็นไฟที่เผาจุดตัวเอง ไร่อ้อยที่เคยเขียวขจี กลายเป็นดินแดนแห่งเถ้าถ่านและเงามรณะ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ทุกคนจดจำไปตลอดชีวิตว่า อย่าคิดจุดไฟถ้ายังไม่รู้ว่ามันจะเผาใคร นิทานเรื่องนี้ก็ได้จบลงเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสมมุติขึ้นนะคะ พี่บุ้งก็อยากจะบอกว่าบ้านของพี่บุ้งเองเนี่ยก็เป็นแหล่งที่ปลูกอ้อยมากที่สุดเลยก็คือที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็อยากจะบอกว่าแต่ก่อนนะคะเมื่อ เอ่อประมาณสักห้าหกปีที่แล้วอ่ะคือมันจะมีการเผาอ้อยกันจริงๆนะคะแล้วยิ่งแบบว่าถ้ามีลมมาด้วยเนี่ยโหเขม่านี่คือเข้าบ้านเลยมันเป็นอะไรที่แบบว่าทรมานนะทรมานทั้งคนที่ไม่ได้ทำอ้อยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขม่ามันเข้าบ้านจริงๆเดินเข้าบ้านนี่คือดำหมดอะค่ะไม่รู้ทำยังไงเลยอะกวาดก็ไม่ได้ก็ต้องใช้น้ำฉีดอย่างเดียวและอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีได้ยินเสียงรถดับเพลิงตลอดเลยเวลาช่วงที่จะตัดอ้อยอะค่ะตอนนี้ก็มีการรณรงค์กันเรียบร้อยแล้วนะคะแถวบ้านพี่บุ้งนะแถวเพชรบูรณ์ไม่มีการเผาอ้อยแล้วค่ะเพราะว่าเขารณรงค์แล้วก็จริงจังแล้วก็มีการปรับจับด้วยนะคะยังไงก็ใครที่แบบว่ายังมีวิธีการจุดแบบนี้อยู่ก็ขอให้เลิกเพราะว่ามันเดือดร้อนเดือดร้อนจริงๆนะคะมันไวมากนะคะช่วงที่แบบเราจุดไฟเนี่ยเวลาที่เขาตัดอ้อยกันเนี่ยเขาจะตัดช่วงประมาณมกราใช่ไหมคะช่วงเวลาหน้าหนาวนี่แหละแล้วลมอ่ะสังเกตนะคะว่าเวลาที่เราตัดเนี่ยลมมันจะช่วยขยุกเลยอ่ะไม่รู้มันเป็นอะไรนะคะไฟกับลมเนี่ยมันสัมพันธ์กันจริงๆพอเราจุดปั๊บเนี่ยเราว่ามันไม่มีลมนะพอเราจุดปั๊บเนี่ยเหมือนลมมันช่วยขยุกทันทีเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจการจุดไฟหน้าหนาวโดยเฉพาะพวกป่าอ้อยนะคะขอให้เลิกนะคะเลิกมันเดือดร้อนจริงๆโอเคค่ะยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่บุ้งด้วยนะคะ